การใช้ Parametric Modeling จะช่วยเรื่องการพัฒนาแบบทางสถาปัตยกรรม ที่ช่วยให้เราเห็นความเป็นไปได้ในการออกแบบ ภายใต้เงื่อนไขข้อจำกัดต่างๆ ได้ คอร์สนี้มีชื่อว่า DesignPRO Parametric Modeling for Structural and Architectural Optimization คอร์สเพิ่มประสิทธิภาพงานออกแบบโครงสร้าง และสถาปัตยกรรมด้วย Parametric Model สวัสดีครับ ผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.ศิรเดช สุริต ผมเชื่อว่าเทคโนโลยีที่ดีจะช่วยพัฒนาความรู้ด้านวิศวกรรมและสถาปัตยกรรมให้ไปได้ไกลมากยิ่งขึ้น Parametric Modeling สามารถนำไปพัฒนาร่วมกันระหว่าง Formation และ Optimization เพื่อพัฒนาการออกแบบที่มีประสิทธิภาพสูงสุดได้ เราสามารถใช้ Dynamo ในการสร้างฟอร์ม ร่วมกับการใช้ Computational Package อื่น ๆ เพื่อศึกษาผลที่มีต่อช่องเปิดกับแสงที่เข้ามาสู่อาคารได้ ได้ครับ Dynamo สามารถทำให้เราศึกษาความสัมพันธ์ของพารามิเตอร์กับผลที่เกิดขึ้นของอาคารได้ทำให้เราสามารถศึกษาทางเลือกที่เป็นไปได้ต่างๆ ของตัวอาคารได้ครับ ได้ครับ Dynamo สามารถใช้ในกระบวนการ Form Finding เพื่อที่จะทำการศึกษารูปแบบของ Structure ที่มีความสอดคล้องกับระบบแรงกระทำและมีความสวยงามในทางสถาปัตยกรรมพร้อมกันครับ สามารถทำได้ครับ โดยการใช้ Cost เป็นพารามิเตอร์เพื่อศึกษา budget ของ facade ในรูปแบบต่างๆ คุณจะได้เรียนรู้การทำ Simulation กับองค์ประกอบทางสถาปัตยกรรม โดยการใช้เครื่องมือ Dynamo ได้อย่างถูกต้อง คุณจะได้เห็นตัวอย่างการทำ Simulation เปลือกอาคารโดย Dynamo เป็นวิดีโอคลิป เก็บไว้ดูเพื่อเป็นตัวอย่างต่อไปได้ ถ้าคุณอยากเห็นฟอร์มของเปลือกอาคารที่เป็นไปได้ในรูปแบบต่างๆ คุณควรเข้าใจการใช้เครื่องมือ Parametric Modeling จากคอร์สนี้
ถ้าคุณเป็นเจ้าของอาคาร เป็นนักพัฒนาโครงการ เป็นผู้ออกแบบในงานสถาปัตยกรรมหรือวิศวกรรม คุณจะได้เรียนรู้โดยตรงจากวิทยากรผู้เชี่ยวชาญ ทำให้คุณสามารถประหยัดเวลาได้